ทุกท่านครับขอเสียงปรบมือต้อนรับชุดการแสดงสาวน้อยหาบน้ำจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีครับ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งชุดการแสดงนะครับที่เป็นไฮไลท์นะฮะแล้วก็สร้างสีสันนะครับให้กับ
คนซาลืออีสานแล้ง ดินแตกแก่นน้ำบ่หลาย ม่วนพืชพันธุ์กะแห้งตายทุกยากหลายสิมาฟื้น
การแสดงภาคกลางคืนนะครับ
ครับ
บ่อนมีฝนน้ำพ่อตื่น
เป็นการ ถ่ายทอดศิลปะอีสานบอกเล่าเรื่องราวตอนหนึ่งของวรรณกรรมลูกอีสานที่แสดงออกถึงความรักของหนุ่มที่กำลังแอบรัก
พ่อได้ซืนให้ใส่กิน น้ำใจคนบ่สูญสิ้น แล้งกะแล้งแม่นแต่น้ำ
สาวคนหนึ่งครับ
ที่หาบน้ำ
น้ำใจนี่
ใช่ครับ
ที่ไปตักน้ำนะคะ
แม่นมีหลาย
โดยตนเองเนี่ยก็ได้ไปแอบดูครับ
สั่นแล้วอีสานเอ
ตอนนี้นะ
อ
จะเห็นว่าหนุ่มๆเนี่ยไปแอบดูฮะสาวที่ตัวเองชอบเนี่ยไปหาบน้ำอยู่
เขาเรียกว่าไปจอบเบิง
ไปจอบเบิงครับภาษาอีสานบ้านเฮาฮะ
ไปจอบเบิงผู้สาว
ก
แล้วก็เล็งไว้ใช่ไหมว่าชอบใครรักใครอย่างนี้นะคะ
็ ใช่ ครับเป็นภาพบรรยากาศเก่าๆนะครับที่หลายๆท่านอาจจะเคยเห็นบ้างหรือถ้าน้องๆที่เกิดใหม่อาจจะไม่เคยเห็นบรรยากาศลักษณะแบบนี้นะครับ
ค่ะ จะไม่ได้บรรยากาศนั้นนะคะจะเป็นยุคใต้ตะเกียงค่ะ
นะครับ
ใช้ตะเกียงพายุอย่างนี้นะคะ
ต้องบอกว่าชุดการแสดงของเราทุกชุดเนี่ยนะฮะเราพยายามที่จะให้ทุกคนได้รำลึกแล้วก็นึกถึงบรรยากาศเก่าๆของคำว่าลูกอีสานกว่าจะมาเจริญรุ่งเรืองในปัจจุบันนี้นะครับ
เราผ่านสิ่งที่ลำบากยากแค้นมานะคะแม้กระทั่งโรงเรียนก็ยังเป็นโรงเรียนที่เป็นกระดานแผ่นเดียวบ่มีฝาแอมแปะฝนสาดฝนซัดมาก็เป็นความลำบากนะคะ
ครับ ครับผม
นะครับก็ขอบคุณนะครับไปยังผู้บริหารสถานศึกษานะครับท่านผู้อำนวยการระดาภาแสวงทรัพย์นะครับผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีนะครับท่านรอง
น้ำบ่หลาย
เศร้ามาแรงมานะครับ เพิ่นกสิใส่ลูกสาวไปตักน้ำมาใส่อูเอาไว้ใส่ทาอาบนะครับ
ม่วนพืชพันธุ์กะแห้งตาย ทุกยากหลายสิมาฟื้น บ่อนมีฝนน้ำพ่อตื่น
นะครับคือเป็นภาพบรรยากาศนะครับที่ในอดีตเนี่ยเราจะเห็นว่า
พ่อได้ซืนให้ใส่กิน น้ำใจคนบ่สูญสิ้น แล้งกะแล้งแม่นแต่น้ำ
เรื่องของไฟฟ้าเอ่ยเรื่องของ
น้ำใจนี่แม่นมีหลาย
สิ่งที่อำนวยความสะดวกเนี่ยนะครับ
สั่นแล้วอีสานเอ
ยัง เข้าไม่ถึงนะครับดังนั้น
อ
สาวๆนะครับที่อยู่ในแต่ละหมู่บ้านนะครับก็จะทำหน้าที่ในการหาบน้ำเพื่อที่จะนำมาใช้ในการอุปโภคหรือว่าบริโภคต่างๆนะครับ
ครับ สมัยก่อนนะฮะคุถังเนี่ยนะครับไม่ได้ใช้คุเป็นเหล็กแบบนี้นะฮะ เป็นฉลอมนะครับ
อ่าอ่าอ่า
เอาขี้กระบองมายาเหมือนว่าเอาขี้ย่างมายานะครับเอาขี้ย่างมายาสารจากไม้ไผ่
อ่า อ่า
นะครับแล้วเอายางต้นไม้เนี่ยนะครับมาทาเพื่อกันน้ำรั่ว
ครับ ใช่
นะครับ
นะครับเพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยนะครับไม่ได้มีเหล็กไม่ได้มีสแตนเลสนะคือยังเป็นเขาเรียกว่ายังเป็นเครื่องใช้ที่เป็นวัสดุธรรมชาตินะครับจากการจักสานจากไม้ไผ่อะไรพวกนี้นะครับ
ครับ ครับสำหรับการแสดงชุดนี้ครับเป็นการถ่ายทอดศิลปะอีสานบอกเล่าเรื่องราวตอนหนึ่งนะครับที่แสดงออกถึงความรักของหนุ่มที่กำลังแอบรักแอบมองสาวของหนุ่มอีสานนะครับโดยได้ไปแอบดูสาวที่ตนเองชอบนะครับไปอาบน้ำไปเล่นน้ำในที่ต่างๆแล้วก็เกี้ยวพาราสีจนในที่สุดนะครับ ก็ลงเอยนะ ด้วยการ แต่งงานตามวิถีชีวิตนะครับของชาวอีสานอย่างเรียบง่ายแล้วก็ผสมผสาน
เพ็ญใจชัยวงศ์นะครับท่านรองลือชัยทาทองท่านรองสมจิตบุรุษพัฒน์นะครับแล้วก็ท่านรองธนิดาวรรณแก้วนะครับผู้ให้การสนับสนุนชุดการแสดงในค่ำคืนนี้ครับ แล้วก็ ขอบคุณนะครับไปยังคุณครูผู้ฝึกซ้อมนะครับคุณครูอนัทบุภาวันนะครับหัวหน้างานกิจกรรมนักเรียนนักศึกษานะครับคุณครูธนพรบุญยนต์แล้วก็คุณครูที่วัดวงอุทุมนะครับคุณครูอนุชิตวันโทคุณครูณพีผาสุขแล้วก็คณะผู้ฝึกซ้อมนะครับ
นี่ฮะเห็นผู้สาวเสือแดงบ่ครับนั่นโอ้ยคือตาหักแท้เนาะผู้สาวเสือแดง
เป็นตาผู้บ่าวจอบเบิงหลายเนาะเป็นตาอ่อนซ่อน มาเด้อมาเอาแนวมันไปไหวมาเอาไหนมันไปวาน
ครับมาเอาแนวกี่คันไปไว้
มาเอาแนวขี่ขานไปไหวถ้าตื่นสวย
10 ปีลำเศร้าปีลำบ่เห็นกวงมายามมังเข้าขึ้นเล่าจังเห็นหน้าเจ้าเทือเดียว
ครับ
นี่แหละฮะงานประเพณีของเรา1 ปีมีเพียง1 ครั้งนะครับที่เราจะได้เก็บเกี่ยวนะครับภาพความทรงจำที่
ท่ารำและท่วงทำนองของความอ่อนช้อยสวยงามครับซึ่งแสดงออกถึงความสนุกสนานครื้นเครง อ่ะมาจอบเบิงผู้สาวไปตักน้ำน้ำกันเด้อครับบัดที่นี่
นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับท่านผู้ในการระดาภาแสวงทรัพย์นะครับผู้ในการวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีนะครับผู้ในการวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีนะครับพร้อมด้วยนะครับท่านรองผู้ในการเพ็ญใจชัยวงศ์นะครับรองผู้ในการฝ่ายบริหารทรัพยากรนะครับท่านรองสมจิตบุรุษพัฒน์นะครับรองผู้ในการฝ่ายวิชาการท่านรองธนิดาวรรณแก้วนะครับรองผู้ในการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือและท่านรองลือชัยทาทองนะครับรองผู้ในการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนศึกษานะครับในการสนับสนุนนะครับชุดการแสดงสาวน้อยหาบน้ำของวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีครับ
ครับและขอบคุณเป็นพิเศษนะครับสำหรับธนาคารออมสินภาค 11 โดยท่านสอนชัยจันโทวงศ์ครับอดีตประธานกรรมการวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี และธนาคารออมสินภาค 12 โดยท่านสุนันท์สุทธิบรรจงครับสนับสนุนน้ำดื่มให้กับวิทยาลัยอาชีวศึกษาในช่วงของการฝึกซ้อมจำนวนถึง 2,400
จะเป็นประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของจังหวัดอุบลราชธานีของเราครับ
ครับ
ค่ะเป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์นะคะอ้าวอ้าวอ้าว อ้าวอ้าวมีการกลั่นแกล้งสาวงามของเราแล้วนะคะ
สังเกตกระบังของน้องเสื้อแดงนะครับถ้าเกิดว่าฝนตกมา ผู้สาวเริ่มสิอาบน้ำแล้วนะครับโดยเฉพาะผู้สาวตรงกลางนี่ครับ เสื้อสีแดงสีน้ำเงินนี่ครับ
มีผู้บ่าวเข้ามาแอบมองใช่ไหมฮะ
ครับ
คือสมัยก่อนเนี่ยเขาไปอาบน้ำอยู่อะไรนะ
อานีหน้าน้องไม่เปียกแน่นอนนะฮะ
ฝนหำใช่ไหมคะกระบังน้อง <laughs> อ้าวอ้าวอ้าว
นะฮะสนุกสนานนะฮะ นี่คือวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของภาคอีสานเรา
ลูกอีสานนะคะสิหยอกกันนะคะเพราะว่าสิทุกอย่างปันไดนะคะกับสิบมัวซ่า จะสู้ชีวิต
ค่อยๆใส่เด้อ ค่อยๆใส่เด้อล่ะเด้ออย่าให้มันหลุดออกมาเด้อล่ะ
โอ้ยลุ้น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 
อุ้ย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  <laughs> ท่านปลัดจังหวัดท่านมองแบบลุ้นนะคะ ท่านวิรุธก็มองไม่เคยเห็นนะคะท่านไม่ใช่ลูกอีสานนะคะท่านมาสัมผัสวิถีชีวิตท่านจะเข้าใจนะคะว่าเราอยู่กันอย่างลำบากยากแค้นนะคะแต่ว่าไผวาอีสานแหลง
บ่อดินใช่ไหมฮะ สาวๆก็จะไปอาบน้ำอยู่ตรงนั้นก็จะมีชายบ้างอะไรบ้างนะครับมาแอบเฝ้ามองนะฮะ
ต้องนำเรียนคุณผู้ชมแบบนี้นะครับนี่คือวิถีวัฒนธรรมของชาวอีสานที่แท้ทรู นะครับเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยไปตักน้ำสาง
ใช
น้ำสางครับเป็นภาษาอีสานซึ่งแปลว่าน้ำที่เราขุดขึ้นจากบ่อนั่นเอง
่ ใช่ใช่
นะครับแล้วนะฮะตักขึ้นมาแล้วเอามาอาบ
สิจูงแขนไปเบิงนะคะ
วัฒนธรรมยังเจินเทินมันสิแรงบอนจังใดพี่น้อง
แมน
นี่ครับความงดงามของศิลปะวัฒนธรรมความเป็นอีสานของเราที่จะอยู่คู่กับแผ่นดินอีสานของเราตลอดไปนะครับก็เพราะว่าเยาวชนรุ่นใหม่นะครับจะต้องร่วมกันสืบสานและก็รักษาที่สำคัญคือต่อยอดนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับและที่ตามมาติดๆครับเป็นขบวนต้นเทียนโบราณของอำเภอทุ่งศรีอุดมครับขอเสียงปรบมือให้กับอำเภอทุ่งศรีอุดมครับ
สวยงามมากค่ะ
สำหรับต้นเทียนนะครับของอำเภอทุ่งศรีอุดมนะครับก็เป็นต้นเทียนนะครับประเภทโบราณนะครับ
ค่ะ ประเภทโบราณค่ะ
ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2นะครับ
สวยงามมากนะคะซึ่งทำมาจากเศษวัสดุนะคะเป็นวัสดุธรรมชาติมีทั้งใบตองใบลานนะคะ
นะครับหรือไปตามแม่น้ำลำคลองต่างๆนะครับกระตักใส่คูถังขึ้นมาแล้วก็เอามาอาบแล้วเปลี่ยนผ้าซิ่นแบบนี้เลยนะครับ
ใช่แล้วครับ คือด้วยบริบทนะครับของชาวภาคอีสานเนี่ยเราเป็นที่ทราบดีกันอยู่แล้วว่ามีความแห้งแล้งนะฮะ
ครับ
ดังนั้นในสมัยก่อนเนี่ยการที่จะไปหาบน้ำมาใช้นี่ระยะเวลาในการเข้าไปหาบน้ำหรือว่า เขาเรียกว่าไกลพอสมควรนะ
ใช่ครับ
บางทีอยู่ห่างออกจากหมู่บ้านนะครับ
ครับอาจารย์มอสครับสำหรับต้นเทียนที่เคลื่อนเข้ามาตอนนี้ครับมาจากวัดกันทรารมอำเภอกันทรารมจังหวัด